มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากบ้านแกรงครับ
รถมาจากร้านอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ฮะ
ไออันนี้ซื้อมาไอ้ยผิด สัมภาระครับพวก
จะได้ขอดูบัตร
เผื่ออยากดูไง
ถามว่าท่อรถมันมาจากร้านอย่างนี้ใช่ไหม
ซื้อมาใส่แยกครับ
แยกซื้อมาใส่เอง
ครับ
มันมีอย.ไหมเนี่ย
มีครับมก
โอ้ยมันกระติดมา
เสียงวัดได้ 92 เดซิเบลครับ
ฮะ คำว่าเสียงกับดัดแปลงสภาพรถนี่ข้อหาเดียวกันไหม
ไม่นะ
เออ
ไม่แต่ผมไม่ได้ดัดแปลงไงมันก็ ยึดน็อตเหมือนเดิม
ทำไมจะมาดัดแปลงกับท่อคุณมันมาจากโรงงานมันไม่ใช่มาอย่างนี้
เอามันก็ยึดน็อตเหมือนเดิมไงครับ
เสียงดีเนาะ
เอา
บอกมันคนละข้อหา มันเป็นตัวเดียว
ได้นะ
วัดได้92